สาเหตุของผื่นคัน ภูมิตกผื่นคัน เกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ อันแรกก็คือ นอนน้อย เครียด กระทบพลังงานของตับ กระทบเลือดของตับนะคะ จนทำให้เลือดร้อน เลือดแห้ง เลือดที่ไม่ดีเนี่ยส่งต่อไปปอด ปอดดูแลผิวหนัง ก็เลยทำให้ความร้อนนั้นปะทุออกทางผิวหนัง เราก็เลยมีผื่นอักเสบ ปะทุขึ้น ผื่นทุกชนิดเลยที่เรามีเนื้อหาของโรคอยู่ ยกตัวอย่างเช่น เดิมเป็นลมพิษ เดิมเป็นชื่อเจินเป็นแบบผื่นคัน มีเชื้อเริมอยู่ที่มุมปาก วันที่เครียดมากนอนน้อยมาก ต่อเนื่องกันแบบสามเดือนอย่างเงี้ย ภูมิเริ่มตก อาการก็จะเริ่มมา คือเลือดมันไม่ไหวละ เลือดมันร้อน เลือดมันแห้งค่ะ มันก็ปะทุความอักเสบร้อนขึ้นมา อันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักๆของหลายๆคนที่ป่วยเป็นผื่นคัน อันอาการนี้แก้ยังไงก็คือพักผ่อน คลายเครียด คลายเครียดด้วยการออกกำลังกายนะคะ ตอนกลางวันจัดการกับความเครียดของเราให้อยู่ กลางคืนนอนให้พอ แล้วภูมิเราจะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้ แต่ตอนที่เรามีอาการผื่นคันอยู่เนี่ย เราก็สามารถรักษาได้กับ กับคุณหมอที่เราอยากรักษาด้วยนะคะ แต่ว่าพฤติกรรมเนี่ยขาดไม่ได้ เพราะถ้าเราไม่ดูแลพฤติกรรม ผื่นคันเราไม่มีใครช่วยได้เลย จริงๆ